กับ MG Extender ค่ะ คันนี้เป็นรถคลาส 4 ประตูปีเต็ม 2023 กับเครื่องยนต์ 2004 คันนี้กับ Grand X นะคะ คันนี้ค่ะ KME Auto Center ค่ะพัดมีให้ราคาไปอยู่ที่ 200,000 บาท
เรียนเชิญได้
ออนไลน์เชิญเลย ขอบคุณมากค่ะ ออนไลน์มาก่อนนะคะซื้อต่อ bid ราคามาได้ที่ร้านซื้อต่อยกได้ยกเลยไม่ต้องรอค่ะ208,000 8 8 1 1 2 1 4 ราคาเป็นราคา20ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้2,000เป็นราคา2 2 2 4ไปต่อได้เลย6,000ราคาเป็นราคา8,000ราคามากกว่าดิฉันได้ค่ะ30ราคาเป็นราคาซื้อต่อ bid ต่อเลยค่ะ2 2 2 2 2 3 4 2 3 4มาแล้วมากกว่าดิฉันได้ค่ะ4,000 6,000เป็นราคาซื้อต่อเป็นราคาได้8,000ราคาเป็นราคา2 8ไปต่อกันได้4042ราคาเป็นราคา2 3 2,000 4,000ราคาไปต่อได้เลย6,000ราคาเป็นราคา2 1 6,000มากกว่าดิฉันได้ค่ะ2 1 6,000 8,000เป็นราคา2 8มากกว่าดิฉันเลยค่ะ50ราคาเป็นราคา2 5 2 5แสนบาทนับเตะแสนบาทนับสอง2,000ราคาต่อมากกว่าดิฉันได้ค่ะ2 1 2,000แสนบาทสองนับเตะ4,000ราคาเปลี่ยนสกสี่แสนบาท4พันนับเตะ6,000มากกว่าดิฉันได้ค่ะ2 1ออกมาแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสู้ต่อรีบตัดสินใจเลย ตอนนี้ราคาอยู่ที่30170ราคาอยู่ที่ 8,000แล้วค่ะ258ราคาเปลี่ยนราคา60แล้วค่ะ2 1 0,000แสนบาทแสนบาทนับเตะ2,000ราคาเปลี่ยนแสนบาท2,000แสนบาทสองพันนับเตะ4,000ราคาเปลี่ยนแสนบาท4,000แสนบาท4พันนับเตะแสนบาท4พันนับสอง264,000บาทลูกค้าออนไลน์ส่ง6,000ราคาเปลี่ยนราคาแสนบาทออกมาแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองมีมากกว่านี้ไหมถ้ามีรีบตัดสินใจอีกสักไม้ไหม8,000แล้วค่ะ258ราคาเปลี่ยนอีกสักไม้ไหมคะ70เลยไหม70เลยไหม30219ถ้ามีรีบกดรีบ bid ได้เลย268 268แสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแสนทั้งหมดปาบัตรออนไลน์30065นับ70ราคาเปลี่ยนค่ะสเซตจะหมื่นมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสเซตจะหมื่นแสนหมื่นแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองซื้อต่อไหม30065ซื้อต่อรีบ bid ยัง bid ทัน bid ได้ bid เลยไม่ต้องรอค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่270,000 บาท นับ72ขอบคุณค่ะ ซื้อต่อ bid ได้นะ3070ไม่ต้องรอเลยนะคะ2.2ราคาเปลี่ยนเซนต์มาสมัยนับเตะเซนต์มาสมัยนับสองเซนต์มาสองบาทราคาออนไลน์ออนไลน์30065นับ3ขายค่ะ
272,000 บาท หมายเลข 30065 30065 ประมูลได้ไป 272,000 บาท ขอบคุณมากเลยค่ะ